ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ย acting ก็ไม่ได้เลย เต้นนี่ยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยเต้นไม่ได้เลยครับอาแล้วก็ร้องเพลงก็ ร้องเพลงก็แบบยังไม่ได้เลยครับ แต่ว่าคุณครูในบ้าน เอ เอฟ ทุกๆ คนเคี่ยวเข็นตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาทำให้ผมมีวันนี้ครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่านะครับ น้องๆ AF10 ก็คงจะเจอเหมือนกันครับ
ก็อย่างนี้เดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่าง <laughs> เชิญชมโชว์ต่อไปเลยนะครับ
ใช่เลยครับ
พี่เดโก ผมอยู่นี่ อยู่นี่วะอยู่นี่ อยู่นี่ไงก็บอกว่าอยู่นี่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
คัด คัด นั่นเหินฟ้าออกมาหาครูนี่ เออ พี่ปอด้วยนะ อยู่ไหนเนี่ย มานี่ เร็วๆ เวลาเรียกอะ active หน่อย
อะไรเนี่ย ชุดอะไรเนี่ยครู
สวัสดีครับ ผมปานนพ เอ เอฟ เจ็ด ครับผม สวัสดีครับเหินฟ้าสวัสดีครับนัน โอ้โหครับอะไรเนี่ยครับอะไรเนี่ย
ครับมากๆครับตอนเนี้ย
<laughs> แต่งตัวสมใจอยากไหมฮะ
นิดนึงค่ะ
<laughs> อ้าว ครูร่มโอ้โห หน้าเหี่ยวมากครับ ผมจำเกือบไม่ได้ ดูแลสุขภาพบ้างนะครับครู ระวังเป็นโรค เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ขายของขายของพอแล้ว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 แต่พองามนะแต่พองาม
ครับ
อ่ะ จะตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไปเอาแรงที่ไหนมาวิ่งเนี่ยแล้วนี่กุลสตรีที่ไหนเขาวิ่งสี่คูณร้อยแบบเนี้ยจะส่งไปแข่งโอลิมปิก
โหคุณร่มครับก็เสียงปืนกับเสียงระเบิดอะมันออกจะดังขนาดนั้นอะผมก็กลัวนะครับแล้วแบบอะไรไม่รู้อะคุณร่มครับ ผมขอเล่นเป็นโกโบริไม่ได้เหรอครับดูเข้าท่ากว่านี่อะไรแบบโอ้
ใช่ค่ะ
เออ
นั้นว่านั้นก็เหมาะกับบทอังสุมาลินมากกว่านะคะ ดูสิคะออกจะสวยใสขนาดเนี้ยเนาะ
เรามานี่เรามานี่ นัน acting is not about you เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงเธอก็ต้องเป็นโกโบริ และเหินฟ้าต้องเป็นอังสุมาริน เข้าใจนะ
แต่พวกเราไม่ใช่
แต่พวกเราไม่ใช่
ครูก็ไม่ใช่ยาย นี่มันเป็นการสวมบทบาท มันต้องเริ่มต้นที่ความเชื่อ พี่ปอก็เหมือนกัน จบซีซั่นแล้วไม่ใช่เหรอ มาโกรธไหลยงโกรธไหลย้อนอะไรแถวนี้ ช่วยหน่อยสิ หลังยอกแล้ว
เริ่มต้นที่ความเชื่อ
เริ่มต้นที่ความเชื่อ โกโบริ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 คะโกโบริ โกโบริคุณต้องไม่เป็นไรนะครับโกโบริโกโบริหมอหมออยู่ไหนครับหมอหมอหมอช่วยโกโบริด้วยค่ะหมอหมอโกโบริ หมอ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 ช่วยโกโบริด้วยค่ะ หมอช่วยโกโบริด้วยค่ะเฮ้ย หมอโกโบริไม่เป็นไรมากใช่ไหมครับหมอ โกโบริไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ทางนู้นมีคนเจ็บอีกมาก เดี๋ยวหมอต้องไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับหมอหมอ หมอหมอเดี๋ยวก่อนสิครับหมอหมอหมอเดี๋ยวก่อนสิครับหมอ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่โกโบริ
อย่าร้องไห้ ผม รัก คุณ
อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน ฐานันดรใดๆทุกสถาน ดล ให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม
วิญญาณ ฉันรอ ที่ทางช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่ร้างลาไกล ดัง หิ่งห้อย เฝ้าคอยจนชีพวาย ใต้ลำพูรอคู่กรรม
โกโบริไม่ ไม่โกโบริไม่ ไม่คุณต้องไม่เป็นไรโกโบริ
ผม จะไปรอคุณ ที่ทาง ช้างเผือก
ไม่ ไม่โกโบริไม่ไม่ไม่คุณต้องไม่เป็นไรโกโบริไม่ไม่ฉันก็รักคุณคุณได้ยินไหมโกโบริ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 
และนันครับ
กับเขาห้องน้ำไวเร็ว ดีมากจริงๆจังหวะดีมาก
โอ้โห ขอโทษนะเล่นเป็นอะไรฮะนะ เป็นอะไรฮะนะ ขนจักรแล้ตัดซะไปนะครับ โอ้โห โอ้โหยุ่มเลย เชิญคุณปังครับ
แหมไปดูอะไรก็ไม่รู้ครับอาต้อย สวัสดีนะครับน้องนันนะครับน้องเหินฟ้านะครับผม ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่น่าดูอีกหนึ่งโชว์นะนะครับแต่ว่า สมมติสมมติว่าถ้าเรากลับบทบาทกันนะครับบางทีมันอาจจะได้เสียงกรี๊ดได้ได้ความซึ้งใจมากกว่านี้นะครับแต่ทำได้อย่างนี้พี่ขอบอกว่าเก่งทั้งคู่เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้เนี่ยนะครับ เหินฟ้าร้องดีนะครับน้องนันเนี่ยร้อง คีย์มันต่ำมากมันต่ำจริงๆแล้วก็เรานอนร้องด้วยทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากนะครับพอพอ เข้าโน้ตที่มันสูงขึ้นมานิดนึงก็โอเคแล้วกลับสู่สภาพปกติทำได้ดีนะครับ เอ่อ น้องปอเป็นเป็นคุณหมอใช่ไหมคุณปอนะครับน้องปอเป็นคุณหมอเมื่อกี้ตกใจเลยนึกว่าตอนโกโบริจะขาดใจน้องปอ จะฟังเสียงหัวใจโกโบริหรือเปล่าเป็นห่วงมากนะครับไม่ควรจะเป็นภาพนั้นนะครับผมแต่คุณหมอเขาไม่ได้ทำคุณหมอไม่ได้ทำคุณหมอก็จากไปอย่างดีนะครับผม เอาเป็นว่าโชว์นี้สุดยอดแต่ถ้าถับกลับกันนะพี่ว่าสุดยอดกว่านี้อีกครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับเหินฟ้านันนะครับ เอ่อเริ่มจากเหินฟ้าก่อนนะครับเหินฟ้าวันนี้พี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะเพราะว่าเรามันเป็นพลิก character นะครับพลิกบทบาทซึ่งยากทีเดียวเอ่อมันมีจุดหนึ่งคือโดยการดำเนินเรื่องอะไรพี่ชอบนะครับโดยส่วนใหญ่แต่ว่าเรื่องของการที่มันจะมีจุดสำคัญคือการร้องเรียกร้องเรียกบางทีมันร้องถี่เกินไปร้องโดยที่ไม่มีจุดหมายไม่มีเป้าหมายนะครับเหมือนเหมือนกับพยายามที่จะร้องอย่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราจะทำคือเรื่องของการเรียกเขาเพื่ออะไรนะครับเรียกถี่ไปบางทีก็ฟังแล้วน่ารำคาญเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องระวัง <laughs> ก็ของ ก็ถือว่าเป็นอังสุมารินที่น่ากลัวทีเดียวนะครับ โอเคทีนี้มาเรื่องของน้องนัน เอ่อ น้องน้องนันนี่เอ่อเล่นโดยรวมดีบทอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักนะครับเอ่อ มีเรื่องของการร้องเพลงทั้งคู่น้องน้องเหินฟ้าอาจจะร้องเพราะไปนิดหนึ่งสำหรับพี่มันอาจจะสื่อสื่อได้มากกว่านี้ในเมื่อแต่งตัวอย่างนี้แล้วอ่ะมัน character มันต้องพลิกแล้วมันอาจจะเป็นแบบแนวตลกมากกว่านี้นะครับน้องนันร้องได้อยู่ใน character ดี นะ คือมันเสียงต่ำก็จริงแต่ว่ามันเป็นเสียงของผู้ชายมันแทนกันได้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ในเสียงพอสมควร ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแผลในการร้องเพี้ยนนะครับหมายถึงว่าโกโบริกำลังจะตายเนี่ยมันก็มีการร้องได้ไม่เต็มเสียงนักก็ถือว่าโอเคครับทั้งคู่ทำได้ดีครับสนุกครับ
คุณแมวครับเชิญครับ
ครับ week นี้เป็น week ที่ปลดล็อกหลาย ๆ คนนะครับ ได้มี character ที่แตกต่างไปได้ลองอะไรที่แปลก ๆ แล้วก็ได้ค้นพบว่าจุดเด่นจุดด้อยของเราคืออะไรนะครับ วันนี้เนี่ยจุดเด่นของเหินฟ้าเห็นอย่างชัดเจนมากว่าคุณเป็นคนที่ acting ได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นสังเกตตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึง การแสดงข้างในเมื่อสักครู่นี้ ผมฟังการพูด dialogue ของคุณเนี่ยคุณคล่องตัวมาก แล้วก็มีการ เขาเรียกว่า ตกแต่งหรือว่า improvise หรือด้นบทอะไรได้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ได้นอกบทซะจนเกินไป แล้วก็ดูดูไม่ใช่เป็นเป็นคนที่ท่องบทอ่ะเอออันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะนันก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับ ทั้งคู่ผมว่า รับส่งอะไรกันค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็ที่ขอชมก็คือในเรื่องของการร้อง ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวทำได้ดีมากนะครับ เหินฟ้าวันนี้ผมเห็นพัฒนาการของคุณได้อย่างชัดเจนมากครับ ขอให้ชัดขอให้โชคดีครับ
เหินฟ้าและนันครับ ครับเมื่อพวกเขาได้ร่ำเรียนแล้วก็ฝึกฝนกันมาได้ครึ่งทางแล้ว แน่นอนครับเป็นธรรมดาครับจะต้องมีความเหนื่อยล้า มีความกดดัน แต่พวกเขาจะแสดงออกอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามชมและลุ้นไปด้วยกันนะครับกับ True Academy Fantasia Season สิบ ครับ
สวัสดีครับ ผมเหินฟ้า V สิบสี่ ครับ สำหรับ character ที่ผมได้รับนะครับ ก็เป็น character perfect นะครับ เป็นเหมือนแบบว่าลูกคุณหนูนะครับทำอะไรก็ถูกหมดทำอะไรก็ดีหมดอะไรเงี้ยครับ จะชอบส่องกระจกชอบ ดูผม ชอบแบบแต่งตัวเนี้ยบตลอดเวลาครับผม ที่มันสำคัญที่สุดก็คือ ครูโดนัทครับ ให้เล่นบทเป็น อังสุมารินครับผมต้องเล่นเป็นผู้หญิงแล้วแบบใส่ผ้าถุงใส่อะไรก็แบบ โอ้ แต่ก็โอเคครับ ท้าทายดีครับ จริง ๆ บทนี้นะครับ มันก็มันก็มีแบบว่าอะไรที่เป็นตัวผมอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ท้าทายอยู่บ้างครับผม ขอกำลังใจจากทุกคนนะครับที่เป็น แฟนคลับหรือว่าคนที่คอยให้กำลังใจคนที่คอยเชียร์อยู่นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ อยากให้วีคนี้ดีที่สุด เพราะว่าลองทางการแสดงครับแบบ เล่นละครหรือละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเริ่ม เริ่มสนุกกับมัน ผมก็เริ่มแบบรู้สึกรักมัน แล้วก็แบบอยากจะทำให้ดีครับ ก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
สวัสดีค่ะ นัน V ยี่สิบสอง ค่ะ character ที่นันได้รับก็คือเป็นบทบาทของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความเปรี้ยว มีความเซ็กซี่ในตัวค่ะ ที่เห็นชัดจากเขาก็คือแบบจะจะต้องโพสท่าตลอดเวลาทำอะไรก็ตามจะมีท่านางแบบอยู่ในนั้นเสมอนะคะ จะพูดกับเพื่อนจะยืนเฉยๆ จะอะไรก็จะค่อนข้างแบบสนใจตัวเองเยอะอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ show off ว่าเราแบบเราสวย มั่นใจในความสวยของตัวเอง อีกบทหนึ่งของ character ของเปรี้ยวเนี่ยคืออะไร คงเป็นอังสุมารินแหละแหมเราจะไปอะไรล่ะ มันก็ต้องบทนี้แหละไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่พอเปิดบทอ่านปุ๊บก็เลยแบบโอ๊ยโกโบริแว็บแรกเนี่ยดีใจ เพราะว่าเราได้เล่นเป็นเหมือนแบบผู้ชายคนหนึ่งที่แบบมีความรักยิ่งใหญ่ แต่พอได้ลองอ่านจริง ๆ แล้วก็รู้ว่าจริง ๆ โกโบริมันแอบยากกว่า ไอ้เปรี้ยวด้วยซ้ำซึ่งซึ่งมันค่อนข้างที่จะต้องแบบ มีบทบาทที่เป็นซีนดราม่า แล้วก็ในความดราม่าก็ยังมีความแบบ ตลกขบขันด้วย ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่จังหวะเรายังไม่คุ้นกับมันนะคะในเรื่องของ comedy ก็สำหรับบทบาทที่ต้องเป็นเล่นเป็นสาวเปรี้ยวนะคะ ก็มีจุดที่อาจจะห่างไกลจากตัวเราก็คือการที่จะต้องแบบ มีท่าที่มันแบบดูแบบแด้ๆเหมือนผู้หญิงมากๆ ซึ่งซึ่งปกติเราเราก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามที่จะ ทำบ่อยๆ เรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองชินนะคะ เรื่องนี้ก็ถือเป็น เป็นละครเวทีแบบว่าเหมือนใส่เข้าไมโครเวฟอะค่ะ อุ่นแล้วก็ออกมาร้อนๆได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าพวกเราทุกคนก็ทำงานกันตั้งแต่เช้ายันดึกเพื่อที่ ผลงานของเราจะได้ออกมาดี เราเราเราไม่รู้หรอกว่าประสิทธิภาพของเรามันมันมากพอไหม แต่เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วความพยายามของเราความตั้งใจของเรา มันเกินร้อยค่ะ ยังไงก็ฝากเรื่องบอกเล่าเก้าที่สิบ ของ True Academy Fantasia ซีซั่นสิบ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ